ที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร ได้มีพิธีเปิดคลินิกพิเศษในเวลาราชการ อาคารผู้ป่วยนอก 60 ปี ชั้น 1 โดยมีนายแพทย์สุรชัย แก้วหิรัญ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายสุวรรณ ศุภกิจเจริญ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสระแก้ว และนางสุดศิริ ศุภกิจเจริญ ร่วมเป็นประธานด้วย นายแพทย์อิสรพงษ์ ดวงมี แพทย์ชำนาญการ กล่าวว่า จากเป้าหมายงานบริการของโรงพยาบาลกำแพงเพชรที่เน้นคุณภาพ มาตรฐานการบริการที่ทันสมัย สร้างความพึงพอใจให้กับการรับบริการ การพัฒนาระบบบริการจึงมีความสำคัญ เนื่องจากความต้องการของผู้รับบริการ มีความต้องการทางเลือกใหม่ ของการเข้ารับบริการตรวจรักษาที่มีความสะดวกและรวดเร็วในการรับบริการ จากปัจจัยนี้ทำให้เกิดการพัฒนาระบบการบริการในเวลาราชการขึ้นที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร ซึ่งได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาคลินิกพิเศษในเวลาราชการ Premium Clinic ให้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการรับบริการที่มีความสะดวกรวดเร็ว ในการรับบริการตรวจรักษาและวินิจฉัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เป็นระบบบริการแบบจุดเดียวเบ็ดเสร็จ One Stop Service เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ ภายใต้การพัฒนาคุณภาพการให้บริการที่มีมาตรฐาน ทันสมัย สามารถลดระยะเวลาการรอคอย การรับบริการในแผนกผู้ป่วยนอก และผู้รับบริการมีความพึงพอใจ ในโอกาสนี้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกำแพงเพชรยังได้รับมอบเงินสนับสนุนสำหรับซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ เป็นจำนวนเงิน 450,000 บาท จากนายสุวรรณและนางสุดศิริ ศุภกิจเจริญอีกด้วย